สวัสดีครับเลาะอ้อมภูครับ นี่ก็ช่วงโควิดนะครับ ก็เลยกักตัวหน่อยมาหาหว่านแหครับ นี่กำลัง เคลียร์พื้นที่นะครับ
บ่เลิกปานใดเนาะ
ปลาตัวหลายตัวอยู่ซั่น
อืม
เฮ็ดเราสิเฮ็ดเฮือไว้นี่เด้อ เฮ็ดเงาไว้นี่สิ
โอ้
ของเล็กๆนี่นะ
ดีว่ะละ <laughs> ผมมาซุ้มอยู่เลย
เดี๋ยวเดือนหนึง2 เดือนนั่นเอามันเอาทำเมื่อวานเลย
แห้งไว้ดอก อีน้อยเขาก็ ปลูกพริกแล้วนะเขาก็ปลูกพริกปลูกหยังก็สูบน้ำมันก็เริ่มแห้งแล้ว
โอ้ยแต่มันนี่น้ำแห้งไว้ยัง
อืม เบิ่งวันที่20 21เด้อมื้อนี้กับมื้ออื่นถ้าฝนสิตกอะ
โอ้ยตัวนั้นแห้งหลายหมด
<laughs> ฟ้าฮ้องฮึ่มฮึ่มอยู่
ยามมาจังซี่บ่ค่อยมีคนมาดอกถ้าเอิ้นกินเหล้าเนี่ยไปก็ได้ก็มา
<laughs> ยามกินเหล้าอะเด้ยามตอนเฮ็ดบ่มีเด้อ มื้อแลงพอดีละ <laughs> บ๊ายบายก่อนแดดร่มดีๆก่อนเด้อ
โอ้นี่มันกิน สิได้พอเดือนเลย สาไว้ก็ไปพอเดือน
โอ้เขาพรรษาเดือนหนึงแต่ช่วงนี้
หมอ
บ่กินซื่อ
บ่คิดอยากนะ
โอ้ไม่แบบบ่
เอา
โอ้ย มันจะเน่าเลย
เอาน้องก็ไปแลกธนาคารตัว
เปิดเบิ่งดู มาหาเขาเอาท้องใส่น่ะเนาะ
<laughs> เฮาผู้สาวอะเด้อ
โอ้ยบ่าวพด คือเฮ็ดสินสอดก็นะอยู่ว่าเด้
ได้หันได้หันขึ้นเรื่องนะเพราะว่า
เพิ่นหาปลาดีถิ่มไว้ให้เพิ่นเบิ่งนะเด้อ
บ่เอาเลยมา เอาละสร้างหลายกองแล้ว
เป็นยับนน นน เป็นยับ
นี่เนี่ยมองเนี่ย
บ่เฮ้อน่ะ
มอง
มาทางพี่เฮ็ดบ่น่ะ
บ่
เอาแต่บางนี่แต่อันพุ่นบ่เฮ็ด
มัน
ไหลมาแล้ว
ล่าแล้ว มันก็ตำตุ่มเยอะใส่ปลาร้าหลายมันล่าเร็ว
ก็ได้จอบปลาวัน ยามเสาร์ยามแรง
โอ้หัวฟ้ามาแล้วอะน่ะ
เอ๊ะมันตกแล้ว
กรมอุตุแม่นนะวะ
เงี้ยไม่ใช่น้ำตาทิพย์ด้วย มันอยู่อันใต้ฟ้าเนาะมันอยู่ใต้ฟ้าไปถึง ตามันนะ
ว่าของไหนได้ยังสั้นเนี่ยมันว่า ลมก็โชคแรงอารมณ์ก็โชคแรง ตกหนักก็หนักเนี่ย
<laughs> หนักโพดเลยเนี่ย
โอ้งามเลย
โอ้
เหลือแห้งก่อนเลยเอาไปผมโก้เราก็
เอาหลายคนนี่
ทรงมีปลาคอบ่
โอ้ย ว่าบัก2 โล 3 โลอะไรอยู่นี่ก็ได้
แม่นบ่ไอ้ยกอันเนี้ยขึ้นน่ะ
รถที่ห่าวอยู่นี่ก็ได้
ยกขึ้นทีละโลสองโล
น้ำแห้งปลูกผักเด้อบัดนี้เด้อหือแล้วทางแล้ว เขาบักกล้าเบี้ยผักโอ้ยสามรอบสี่รอบแล้วเฮ้ยว่าซั่นว่า เปียมืดว่าซั่น แต่เตี้ย เอ้า หรือบ่เปียเด้อซั่นน่ะพวก เก็บขยะมันเอารถไปล้างซะดอก
อืม
น้ำก็ไหลมันขยะรถขยะมันมีของดีอยู่ด้วยซะดอก แต่ก็อีหยังแน่ซะดอก ไปล้างกัน ผู้หู้จากระบบนิเวศเด้ ล้างล้อพ่อใหญ่เพิ่นว่า <laughs> ก็บุกขี้ตมมาคือเก่าเนาะ
ลังรอสาดเอาจวกจวกอยู่เลย
จากว่าอีหยังแน่ น้ำขยะนั่นน่ะมันบ่มีแนวดีเลยเขาถิ่มนะ มันก็เปียตัวว่า
ครับภารกิจก็เสร็จแล้วครับ ก็จะมาหว่านแหแล้วครับที่นี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วคลิปหน้าเขาที่ เอาคลิปหว่านแหมาลงนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ